สวัสดีครับ พี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาเบิ่งขายขนมโบราณเฮาพี่น้อง
ครับ มาเลย มาโลด มาโลด
ขนมโบราณโดยตาเนาะ เอานี่ไปขายแล้วพี่น้อง 20 บาท
ครับผม
แม่นบ่ ได้จักชิ้นแล้วนั่น
สองชิ้นครับ
โอ้ สองชิ้นใหญ่ๆ เลย มีแต่ท่อฝาบ้านเลย
นิดหน่อย
นิดหน่อยจักอันจักแผ่น
1,000 กว่าบาทก็พอแล้ว
โอ้ 1,000 กว่าบาทก็พอแล้วเนี่ย สุดยอดเลย
ขายอะไรอยู่ล่ะครับ ร้อน
แม่น
เตาร้อนข้าวฟ่านเนาะ เดินผ่านทีเขาก็ด่าเอา
แตกออกแล้วพี่น้องนั่น พองออกแล้วนะ เฮ็ดเองบ่พ่อนั่น
ครับ
โอ้ ใหญ่ขึ้นเพอเวอร์เลยฮะนี่ ข้าวเขิบคนลาวนี่ คนไทยเขาเอิ้นข้าวอีหยัง ข้าวอะไร
ข้าวโป่ง
ข้าวโป่งพี่น้อง
ครับ
ข้าวโป่ง บ้านเฮาเอิ้นข้าวเขิบ สองแผ่น 20 บาทพี่น้อง เฮ็ดเอง
ครับ
เรียบร้อย นั่น อันหนึ่ง ต้องใส่ไฟอ่อนๆ เนาะพ่อเนาะ
ครับ ช่วยได้ขยาย
ต้องมีเทคนิคแน่หน่อยหนึ่งพี่น้อง ไฟก็ต้องฮ้อน ถ้ามันงอต้องมีวิธีปีนหน้าปีนหลัง
ไลฟ์สด ไลฟ์สด สองแผ่น 10 เป็นบ่เนี่ย สองแผ่น 10 เป็นบ่ บ่ฮ้อนเลยหรอก
ฮ้อน ฮ้อนนึงวะ
สองแผ่น
กี่แผ่น
สอง
นู่นไง หยิบไปเลย
นี่หยิบเอาเลย พุ่น ห้อย อยู่นู่น ห้อยตากแดดอยู่พุ่นน่ะ
ถ่านนี่เรียกว่าถ่านไม้ดีเลย
จ้า
ไม้สุดยอดเลยเนาะ
เอาไม้บ่ดีเนี่ย คราวเดียวเป็นเถ้า
จ้า หัวหงอก
บ่าวบรรณ์พามาเบิ่งอาชีพง่ายๆ อีกอาชีพหนึ่งพี่น้อง ที่คนโบราณมักเฮ็ด คนรุ่นใหม่ก็บ่เฮ็ดกันหรอกพี่น้อง สองแผ่น 20 แผ่นละ 10 บาท
อ้าว
เฮ็ดเองกับมือพี่น้อง เอาแผ่นดิบอีกสามแผ่น แผ่นดิบก็ขายพี่น้อง สามแผ่น 20
อันนี้แว่นอะไร อาจารย์
อันเขาได้นี่ใส่ข้าวเหนียวเฮ็ดบ่ตา คือข้าวหยัง
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
นี่แหละ ตำครกกระเดื่อง
โอ้ ตำครกกระเดื่องพี่น้อง
คนให้ทั้ง
จ้า จ้า
อ๋อ ยากเติบเลยเนาะ
โอ้ย ไม่ใช่เรื่องง่าย
แต่น้ำข่อยที่ไป
ตาให้หนึ่งครับพี่น้อง มันแตก ใจดี ตาใจดี
หน้าหนาวก็ดีนะ
ขายต้นเจริญขายได้ไหม
ขายข้าวโป่งนะตา ครับ ครับ
วิถีชีวิตคนอีสาน
แม่น วิถีชีวิตคนอีสานสมัยตะกี้เนาะ
สมัยตะกี้ก็ไปก้นฮะ เขี่ยฮากหมา เขี่ยตดหมาเนาะ
เขี่ยตดหมามาตำใส่บ่
เออ หายากก็ไม่เอา
บ่
จ้า จ้า นั่นแหละ
ใกล้ทางเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าตาย่างอยู่รอทาง เสียงรถเสียงอาจจะรบกวนพี่น้อง ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ ย่างคราวเดียวพี่น้อง เหลืองหุยสุกพอดี นั่นแหละ
มีตานำตัวท้ายลูกก็มีตานำตัว
<laughs> ตรงนี้เพิ่นว่าจัก 1,000 พอพี่น้อง ครับ คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตาขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ครับ ครับ
ที่ไลค์ให้ครับ
พี่น้อง
ตาเล่นไม่เป็น
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่
เจ้าสีนี้นะ
ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ หนึ่ง